สวัสดีครับ ผม krubom ภานุพันธ์นะครับ คือวันนี้ในไลน์โรงเรียนนะครับเขาบอกว่าคุณครูสุรีนะครับ ได้ฝากบอกว่าให้ แบบรายงานการปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวันเริ่มเช็คกันได้เลยค่ะ จะเป็นรูป QR code ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดรูป QR code ตรงนี้เราจะใช้งานมันยังไงนะครับ ให้ทุกคนบันทึกภาพนะครับ iPhone หรือ Android iOS ต่างๆ ระบบต่างๆ มันจะแตกต่างกันแล้วแต่เครื่องนะครับ ขอให้เซฟรูปนี้ไว้ในเครื่องให้ได้ก่อน ของผมกดลงไปที่รูปลูกศรลงข้างล่าง แล้วมันจะบอกว่าบันทึกเสร็จแล้ว โอเค แล้วเราจะใช้งานมันยังไงครับ วิธีการก็คือให้เรากดมาที่ปุ่ม LINE ของเราแล้วก็ไปที่หน้าหลักนะครับ แล้วก็กดบวกเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วเลือกที่ QR code พอเราเจอ QR code เสร็จปุ๊บ ให้เราเลือกไปในส่วนของรูปภาพนะครับ รูปภาพผมก็จะมีรูปภาพของผมอยู่ผมก็เลือกรูปภาพที่เป็น QR code ที่เพิ่งบันทึกไว้ พอกดเสร็จจะเห็นไหมครับ เขาจะมีลิงก์ข้างบนที่ขึ้นมาเป็นการสแกน QR code ข้างบนมา เราก็ลิงก์ไปได้เลยครับ ก็จะเข้าสู่ระบบเวรประจำวันนะครับ คุณครูท่านไหนที่อยู่เวรประจำวันวันไหน ก็คลิกเลือกได้เลยครับ ว่ารับผิดชอบตรงไหน อย่างเช่นประตูเย็นประตูหลังเย็น เลือกวันครับว่าจะเลือกวันไหน สมมุติว่าวันพฤหัสอย่างเงี้ยครับ เลือกวันที่ครับ สมมุติว่าเราจะใช้วันที่16 ก็กดไปนะครับ เหตุการณ์ปกติมีข้อเสนอแนะอื่นๆ ก็สามารถพิมพ์ได้ครับ พิมพ์ได้เลยครับ ผมพิมพ์คำว่า A B C แล้วกันนะครับ ลงชื่อครูเวรครับ ก็ลงชื่อเราครับปึ๊บปึ๊บ นามสกุลนะครับ เขียนไว้หน่อยนะครับว่าทดสอบประมาณนี้แล้วก็กดส่งครับ ปึ๊บก็เรียบร้อยครับ นี่คือการบันทึกเวรของคุณครูนะครับ ส่วนคุณครูที่เป็น หัวหน้าเวรก็สามารถบันทึกเวรได้จากด้านล่างนี้นะครับ ก็สามารถคลิกได้ หรืออาจารย์ท่านไหนที่เป็นเวรห้องเรียนก็คลิกเลือกเวรห้องเรียนนะครับ ที่เขียนว่าครูเวรนะครับ โอเค ส่วน หัวหน้าเวรก็จะคลิกเลือกตรงหัวหน้าเวรเราก็จะมีเมนูให้เลือก4เมนูดังนี้นะครับ โอเคครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ